สวัสดีเจ้า วันนี้เราจะมาแกงผักหวานนะเจ้า แกงผักหวานใส่ไข่มดส้มหรือไข่มดแดง เครื่องเคียงก็มี กระเทียม เกลือ พริก กะปิ จะไคร้ ตะไคร้ ผงปรุงรสให้หน่อย แล้วก็ผงชูรสให้หน่อย แล้วก็ผักหวานนะเจ้า เดี๋ยวเราจะเอาเครื่องเคียงหมู่นี้ เป็น เป็นพริก เป็นจะไคร้ เป็นกระเทียมหอมนี่เรามาโขลกเจ้า เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำนะเจ้า นี่น้ำกระเดือดนะเจ้า เราเอาพริกที่เราโขลกไว้นะเจ้า เอามาใส่เลยนะเจ้า พริกแกงที่เราโขลกไว้ที่เราตำไว้ เอาใส่ลงไป ให้รอน้ำมันเดือดกันเนาะ แล้วเราก็จะเอา พอน้ำเดือดเสร็จแล้ว เราก็เอาผักหวานใส่ไปเลย อันนี้หน้าตามันก็จะเป็นสีนะเจ้า พอเอาไข่ใส่ไปแล้ว เราก็รอมันสุก เราก็รอมันสุกกันเจ้า แป๊บนึง จิ้มก่อนเนาะ โอ้ย ลำเจ้า